สวัสดีครับ โอ้ วันวันนี้เจอพระที่แปลกอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับ มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครเลย องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระเนื้อผง อ้าว นี่มีรูเหมือนแทงออกมาจาก
อ่า
บล็อกเนาะ แต่ว่าที่ผม เมื่อกี้แบบได้ได้คุยกับเพื่อนน่ะว่าผม ผมไม่รู้ว่าเป็นพระสมเด็จแบบพิมพ์ไหนอะไรยังไงแล้วของใครนะ แต่องค์นี้เป็นพระที่ผมไม่รู้จักชื่อท่านมาก่อนเลยนะ แต่เพื่อนเขา guideline บอกผมมาแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยข้างบนที่อยู่นี่มันคืออะไรอะตั้งแต่ทีแรกอะผมนึกว่าเป็นแบบเป็นฝนเป็นนู่นเป็นนี่หรือเป็นต้นไม้แต่ แต่เพื่อนบอกว่าเป็นอะไรนะ
ปกโพปกโพ
เป็นปรกโพผมก็เลยงงเลย แล้วพระองค์นี้แปลกจาก
ก็เป็นเรียกชื่อเรียกของพิมพ์ท่านน่ะ
อ้อเหรอ
อ่าว่าสมเด็จปกโพ
ตอนแรกผมดูผมนึกว่าอะไรรู้ไหมล่ะ ว่ามันเหมือนกับเป็นแบบ เป็นแบบฝนเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็คือไม่มีซุ้มด้วยไงไม่มีซุ้มแก้วเหมือนกับท่านลอยๆอยู่ใน
ไม่มีซุ้มบังคับเลย
เออไม่มีซุ้มบังคับเหมือนแบบท่านแบบลอยเป็นอิสระอยู่ในอยู่ในแบบเนี่ย
ซุ้มบังคับพิมพ์ อ่าไม่มีซุ้มบังคับพิมพ์เหมือนพระสมเด็จทั่วไปที่เราเคยเห็นกัน
เออ ครับแล้วแล้ว ครับแล้วก็เนี่ยองค์สมเด็จเนี่ย องค์สมเด็จเนี่ยก็คือองค์พระท่านน่ะไม่ได้เรียบแบบ ไม่ได้เรียบเหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปอะครับเรียบแบบเนียนสวย
อันนี้ เป็นการแกะพิมพ์แบบโบราณไง
อืมใช่อะ
สมัยโบราณน่ะ
มีความสากมีความแบบเป็นแบบไอ้นี่เนี่ยมีความสากของขององค์พระของแบบริ้วรอยริ้วรอยการแกะน่าเป็นแบบพิมพ์แบบโบราณโบราณหรือเปล่า
เป็น น่าจะเป็นช่างฝีมือชาวบ้านอะไรพวกเนี้ย
เออ เออน่าจะบล็อกไม้หรือเปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจ
คน อยู่ละแวกวัดหรือไม่ก็ท่านอาจจะเป็นคนแกะพิมพ์เองหรือเปล่าอันนี้เราไม่เอ่อไม่แน่ใจ
อื
ใช่ไหม
ม อันนี้อ่านะงั้นเรามาลงที่องค์พระละองค์นี้คือพระสมเด็จของของใครครับผม
หลวงพ่อเจิมวัดหอยราก
หลวงพ่อเจิมวัดหอยรากอันนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า อันนี้อยู่ที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
อ๋อทาง ทางใต้เดี๋ย
อ่าอำเภอปากพนัง
โอ้ทางใต้ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกพ่อท่านนั่นพ่อท่านนี่ไหม
อ่า
ถ้าทางใต้คนใต้เรียกก็เป็นพ่อพ่อท่านพ่อท่านเจิม
อ่าพ่อท่านเจิม อ่า
วัดวัดหอยราก
อ่า
อ๋อ วัดหอยรากเนาะ โอ้โห
ที่น่าสนใจนี่ก็คือประวัติการสร้างเนื้อหามวลสารนี่นะอ่าเพราะว่า
อ๋อเหรอ
ท่านน่ะใช้เวลาสะสมมวลสารเนี่ยนะที่จะเอามาจัดสร้างองค์พระเนี่ยใช้เวลาอยู่สองปี
อ๋อสองปีเลยเหรอ
อ่ามีส่วนผสมของมวลสารเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยชนิด
โอ
นี่อันนี้ยังไม่รวมกับดิน
้
ดินในนี่นะดินพายสมุทรนะ
อ๋อดินพายสมุทร
อ่าเป็นดินที่อยู่ในท้องทะเล
อ๋อ อ๋อท่านท่านหาจากท้องน้ำในทะเลทั่วไปด้วย
อ่าใช
อ๋อคือมันอาจจะมีพุทธคุณหรือมีความอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ
่ อ่าใช่
อ๋อแล้วก็มารวมกับ
ก็มารวมกับผงพุทธคุณ
ผงต่างๆหรือ ต่างๆที่ท่าน
อ่า
ที่ท่านหามาอีก
อ่าแล้วก็รู้สึกว่าของท่านเนี่ย จะมีพวก มวลสาร เท่ากระดูกของคนที่เสียชีวิตแล้วนะแต่ในเรื่องรายละเอียดลงลึกตรงเนี้ย เราก็ไม่รู้มากว่ามี มีกระดูกนี่ใช้กระดูกอะไรยังไง
อ๋อก็ก็เห็นที่ที่ที่ดูจากบันทึกอ่ะก็เห็นว่ามีนี่ไม่ใช่หรือว่าผงเถ้ากระดูกของคนที่ตายอะไรนะที่แบบว่าจะเป็นในเนี้ย
อืม อ๋อเป็นพายอะไรพวกเนี้ย
เออเป็นพรายอ่ะเห็นบอกมีมีบันทึกนะ
ตายวันเสาร์เผาวันอังคารอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่เห็นบอกว่า อ่าเอาเถ้ากระดูกเอาเถ้าอะนะไม่รู้เป็นเถ้ากระดูกเข้าอะไรก็คือเอาเถ้าของคนที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร
อืม อืม
รวมให้ได้ รวมให้ได้ร้อยแปดจอกชา
อืม
นะครับมาผสมในมวลสารด้วยเหมือนกับเป็นพรายด้วยนะเห็นเห็นเห็นว่านะเห็นว่านะที่ที่ที่มีบันทึกอยู่ด้วย
อืม
โอ้ โอ้เป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
แล้วแล้วแล้วท่านท่านได้รวบรวมมวลสารนี่ก็ประมาณใช้เวลาสองปีแล้วท่านสร้างพระกดพิมพ์นี่แล้วท่านปลุกเสกอีกนานไหมอ่ะ
ก็ประมาณโหยาวมากเลยน่าจะสามปีได้มั้งเพราะว่าท่านสร้างพระนี่ก็ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สามปี เก้าสิบเก้าสามปีก็สองห้าศูนย์หนึ่งอะเด็ก
อ่า ใช่ใช่
อ๋อ ท่านท่านปลุกเดี่ยวปลุกเสกเดี่ยว
ท่าน อ่าท่านเสกเดี่ยว
ในโบสถ์ อ๋อ แสดงว่า วิทยาอาคมท่านก็ไม่ได้ธรรมดานะเพราะว่า พ่อท่านเจิมในในทางปากพนังเนี่ยทางคนใต้ก็รู้จักเรียกว่าแทบทุกคนน่ะ
อ่า
นะทุกคนต้องรู้จักท่านนะ เออทุกคนรู้จักท่านว่าว่าท่านเป็นพระในยุคนู่นนี่สองอะไรท่านเกิดสองสี่ห้าหนึ่งใช่ไหม
อ่าสองสี่ห้าหนึ่ง
ท่านเกิดสองสี่ห้าหนึ่งเนาะ ถ้าท่านอยู่นะวันนี้ท่านน่าจะอายุประมาณ ร้อยสิบร้อยสิบกว่าปีแล้วนะ
อ่า
เนาะอ๋อ
น่าจะ
ประมาณร้อยกว่าปีละ
น่าน่าจะมรณภาพไปแล้วแหละ
อ๋อ ท่านก็บวชเรียนศึกษาวิทยาอาคมอยู่กับ พระเกจิอาจารย์ทางทางภาคใต้เนาะแล้วก็
อ่า
แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ อะไรต่างๆกับสหธรรมิกในแถบภาคใต้เป็นหลักเนาะใช่ไหมครับโดยโดยประวัติคร่าวๆเนาะ
อ่า
เราไม่ได้ลงลงลงลึกอะไรมากนะครับก็มีข้อมูล เบื้องต้นบางส่วนแต่ว่า เนื้อหาแบบการรวบรวมผงพุทธคุณต่างๆแล้วก็การปลุกเสกของท่านเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างยาวนาน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเอามาแจกให้ให้พุทธศาสนิกชนทางภาคใต้ได้บูชากัน
อ่า
เห็นว่าเห็นว่าเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องพุทธคุณท่านเด่นในเรื่อง
อ่าพวกโชคลาภไง
โชคลาภเนาะฮะ
เขาบอกว่าโชคลาภนี่จะไม่ขาด
เออ โชคลาภนี่ไม่ขาดเลย
อ่า เขาบอกว่าเป็นอมตะฤทธิ์อ่ะคือไม่มีวันตายอ่ะ
เออเหรอ ไม่มีวันตายไม่มีวันไม่มีวันตายไม่มีวันอับโชคด้วย
เหมือนอมตะอ่ะ อ่า
นะครับก็เหมือนลักษณะเหมือนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่มีพวกเหมือนกับพวกพายเนาะ
อ่าผงพายผงพาย
ทำให้เวลาเราขอสิ่งพวกนี้ได้ไวได้ไวกว่าพุทธคุณปกติเพราะอันนี้เหมือนกับเป็น
อ่า อ่า
option พุทธคุณเสริม
อ่า
นะที่ว่ามีพรายเนาะ
อ่า
พระท่านตอนกดเนี่ยในบันทึกเนี่ยมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวเหรอ
มีสองพิมพ์มีพิมพ์พระปิดตาอีกพิมพ์หนึ่ง
อ๋อมีปิดตาด้วย
อ่า
โอ้แต่ปิดตาผมยังไม่เคยเห็นเนาะ อ๋อมีปิดตาด้วย
สมเด็จนี่ก็จะแบ่งมันมีหลังยันกับหลังเรียบองค์นี้จะเป็นหลังเรียบ
อ๋อ แล้วครับอ๋อมีอย่างอย่างหลังเรียบแต่องค์นี้เรียบเนาะ
อืม
โอ้แต่ว่าแต่ว่าผมเนี่ยถูกใจมากเลยเพราะนะผมเพิ่งเคยเห็นพระสมเด็จที่ไม่มีซุ้มที่ลอยๆอยู่บนฐานเฉยๆแล้วก็
<laughs>
แล้วก็โพท่านน่ะเก๋ไก๋มากเลย โพท่านแบบเก๋มากเลยอ่ะไม่แบบไม่แบบเป็นแบบเป็นซุ้มย้อยลงมามีแค่แบบพุ่มอยู่เล็กๆนิดเดียวอ่ะ
อืม
เท่มากจนทีแรกผมมองผมไม่รู้ว่าเป็นโพ
<laughs>
เออผมไม่รู้ว่าเป็นโพอ๋อก็เป็นพระแทบจะเป็นแทบจะเป็นแบบรุ่นแรกนะครับแล้วเป็นรุ่นแบบคลาสสิกเป็นวินเทจมากนะครับรอยอย่างเงี้ยผมว่าทำให้ องค์พระเด่นมากเหมือนที่ผมเคยบอกว่าพระเหรียญของพระเกจิอาจารย์
อ่า
โบราณโบราณหลายๆท่านเนี่ยนะครับจะเป็นทำเป็นเหรียญเรียบๆแล้วก็องค์ลอยขึ้นมาอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่เป็นพระผง
ใช่
แล้วพระพุทธลอยขึ้นมาโดดๆเลยนะครับเท่มากเท่มากผมว่า เป็นแนวคิดที่แบบ เท่จริงๆอ่ะผมยอมรับเลย นะครับอันนี้ก็เป็นพระพระท้องถิ่นเนาะอยู่ในภาคใต้คนใต้ต้องรู้จักทั้งหมดนะครับพ่อท่านเจิม
อ่า อ่า
วัดหอยราก นะครับก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทางปากพนังทางภาคใต้นครศรีธรรมราชทุกคนต้องรู้จัก
อ่า
นะครับโอเควันนี้ผมเอาพระดีๆนะครับพระถิ่นหายากๆแล้วก็พุทธศิลป์น่าสนใจสวยๆมาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะครับยังไงก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะติชมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือร่วมพูดคุยกับพวกเราก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราดูว่าเราจะนำพระอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับคลิปนี้ผมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ